Crypto Top Trend ครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างเนาะในช่วงของตัววันเสาร์ที่ผ่านมานะครับตลาดก็มีความแดงเนื่องจากว่านะครับในส่วนตัววันศุกร์มันมีการแบบเขียวๆขึ้นมานะสักประมาณสัก 10% ให้ดีใจนะครับแล้วคาดว่าเอ้ยเดี๋ยวมันก็น่าจะแดงเนาะเพราะว่าหุ้นที่ทำเกี่ยวกับคริปโตเนี่ยมันไม่ได้เขียวใช่ไหมครับการที่คริปโตเขียวอาจที่จะเป็นการเขียวหลอกนะแต่เกิดว่าใครขายก็โอเคนะครับแต่ว่าจังหวะที่มันลงมาเนี่ย 24% 16% นะครับในช่วงของวันเสาร์ถ้าใครซื้อได้นี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะแล้ววันนี้ครับเป็นอะไรที่แบบว้าวเซอร์ไพรส์มากเลยนะคนคนนั้นเขากลับมาอีกแล้วครับปลาวาฬที่รู้ทุกอย่างเนี่ยก็ตอนนี้เดี๋ยวมีข่าวของเขามาฝากกันนะ แต่เรามาดูที่นะครับแนวโน้มของตัวตลาดกันก่อนเนาะตอนนี้ iShares Ethereum Trust ETF นะครับก็มีการบวกขึ้นมา 2.5 ประมาณนี้นะครับอาจจะเป็นไปได้ว่า Ethereum จะทำผลงานได้ดีรอทรงอยู่อะไรประมาณนั้นแบบว่าทรงๆตัวเองเอาไว้นะทรงๆตัวเองเอาไว้นะในส่วนตัววันหยุดเนาะเพื่อที่จะรอไปเปิดเขียววันจันทร์หรือเปล่าและในส่วนของตัว iShares Bitcoin Trust ETF นะครับก็บวกขึ้นมาเหมือนกันนะ 0.9 แต่ว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าเหมือนกับ Ethereum เลยครับรอทรงไว้ก่อนไหมนะครับรอทรงที่ตลาดจะเปิดอะไรแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่านะครับวันนี้ถือว่ามีข่าวดีของปลาวาฬมาบอกกันทีนี้ครับผมพามาที่เจ้าปลาวาฬตัวนี้อีกเลยนะครับก็คือนะครับตอนนี้ก็มีคนเปิดบัญชีสำหรับนะครับระยะยาว 200 นะครับ76 ล้านนะคือมากกว่าเดิมอีกนะใน Bitcoin นะครับก็คือเจ้าปลาวาฬที่ขึ้นต้นด้วย 0x5 ลงท้ายด้วย BD6 เนี่ยนะครับที่เรามักพูดถึงเขาบ่อยๆเนาะปกติแล้วเนี่ยเขาจะประมาณสัก100กว่าล้านนะครับ130 ล้าน60ล้านแต่รอบนี้จัดเต็มมากกว่าเดิมอีกครับ276 ล้านโดยการนะครับลอง Bitcoin เหมือนเดิมเลยคูณ 40 เข้าไปนะครับ 40x นะครับแล้วปลาวาฬตัวนี้เนี่ยก็มักจะเป็นคนที่มีความบังเอิญนะครับรู้ว่าตลาดนะจะลงช่วงไหนเขาก็สามารถที่จะแทง short ได้เนาะรู้ว่าตลาดนะจะขึ้นช่วงไหนไม่ว่าจะเป็นการ สงครามภาษีนะครับการเก็บภาษีการยกเลิกการผ่อนปลนอะไรแบบนี้จังหวะเขาคือแบบดีมากราวกับว่าโดนัลด์ทรัมป์มาเองอะไรแบบนั้นซึ่งนะครับมันก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถทำกำไรได้ก่อนหน้านี้ก่อนที่ Bitcoin จะขึ้นมาแสนเราก็พูดถึงการที่เขาเนี่ย long 136 ล้านนะคูณ 40x ไปเหมือนกันถูกไหมรอบนี้มาอีกนะครับ276 ล้านคูณ 40 ไปอีกนะครับก็ต้องไปดูครับว่าการที่เขาใส่หนักใส่เต็มมาแบบนี้มันจะขึ้นเหมือนกับทุกครั้งที่เขาจัดมาหรือเปล่านะก็ถือว่าเป็นวาฬที่บังเอิญทายถูกนะครับแล้วก็บังเอิญรวยเนาะแต่ว่าก็มีนอกจาก Bitcoin แล้วก็ยังมีในส่วนของตัว KPP เนาะนะครับแล้วก็ XRP เหมือนกันนะครับที่จัดลองไปนะแต่ว่าปริมาณเงินอาจที่จะน้อยหน่อย40 ล้านกับ34 ล้านประมาณนี้ ทีนี้มาที่เจ้าตัว IP เนาะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับที่เราได้พูดไปนะถึงเหรียญนี้เพื่อนๆก็อยากที่จะให้ทำข่าวของ IP บ่อยๆเนาะแต่ว่าเจ้าตัว Pi เนี่ยข่าวไม่ค่อยได้ออกมานะครับถ้าเกิดว่ามีมาเมื่อไหร่เราก็จะนำมาพูดกันอยู่เสมอเนาะแต่ว่าโปรเจกต์ที่เขาเพิ่งเริ่มไปนะครับก็คือในส่วนของตัว Pi Network Venture นะครับที่มีการก่อตั้งมาเพื่อที่จะเอาเงินไปลงทุนนะครับกับโปรเจกต์ที่มันแบบดูมีโหงวเฮ้งสง่าราศีอะไรแบบนี้ว่ามันจะเติบโตในอนาคต แล้วก็มันจะเอาไปใช้ในโลกของความเป็นจริงนะครับก็ที่จริงแล้วเนี่ยเขาก็ได้มีการบอกมาวัตถุประสงค์ของมันไว้ 3 อย่างเนาะหนึ่งคือ boost นะครับ Pi utility นะครับ enable more of the world นะครับ production เนาะแล้วก็ที่มันอยู่บน Pi Network นะครับก็คือว่าเป็นการเพิ่ม utility เนาะแล้วก็มีการนำเอาตัว Pi Network ไปใช้ แล้วก็มีการ bridge Pi นะครับ to the real world ก็คือว่าเอาไปใช้ในส่วนของตัว real world asset อะไรแบบนี้นะครับคือใช้ในโลกของความเป็นจริง นี่คือ 3 จุดประสงค์หลักนะครับที่เขาจะเอามาใช้นะก็ต้องดูกันครับว่าหลังจากนี้นะครับมันจะมีอะไรหวือหวาออกมาไหมแต่ว่าคือตอนนี้เขากำลังเริ่มงานอยู่นะถ้ามีข่าวอัปเดตอะไรมานะครับผมจะนำมาฝากกันเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันยังไม่มีก็เดี๋ยวจะทยอยทยอยมาแล้วกันนะ ทีนี้ครับพอมาพูดถึงในส่วนของตัว Luna Classic กันบ้างนะครับก็ถือว่าหลังจากที่มีข้อเสนออะไรอะไรไป เราจะไม่พูดถึงแล้วนะ เรามาพูดถึงสิ่งที่นะครับมันกำลังว้าวเนาะซึ่งก่อนหน้านี้มันเคยเกิดขึ้นนะครับแล้วมันก็หายไปเนื่องจากว่ามันมีค่าใช้จ่ายที่มันค่อนข้างจะสูงเนาะตอนนี้นะครับเว็บไซต์ของเจ้าตัว Terra Classic เนี่ยก็ได้มีการเกิดขึ้นแล้วนะครับคือว่าเจ้าตัว Terra Classic Money เหมือนกับตัว Terra Money ของก่อนที่Do Kwon จะล่มสลายไปถูกไหมครับอันนี้เป็นเว็บไซต์แบบดั้งเดิมต่างๆ ของ Luna Classic คือแบบรวมทุกอย่างของที่เป็น Terra เนี่ยเอามาอยู่ในเว็บไซต์นี้นะครับเพิ่งผมเนี่ยก็ได้เข้าไปลองเล่นแล้วนะ แล้วก็โอเคครับเครื่องมือครบทุกอย่างข้อมูลต่างๆ ครบมากนะ แต่ว่าคนใหม่ๆที่ไม่รู้ว่าเอ๊ะอะไรเครื่องมือนี้มันใช้ทำอะไร มันไปที่ไหนมันดูยังไงอาจที่จะงงๆหน่อยเนื่องจากว่ามันเป็นการรวมเข้ามาเนาะถือว่าได้เป็น smart web เลยนะ อันนี้ถือว่า มีทั้ง Stake Bin มีทั้ง Terra Scan นะครับมีทั้งกระเป๋า มีทั้ง Market นะครับมีทั้ง DEX มีทั้ง Tool มีทั้ง Bridge มีครบ everything ทุกอย่างถือว่าเป็นอะไรที่ยอดมากกับเวลาที่คนเนี่ยจะหาข้อมูลเกี่ยวกับ Luna Classic จะหาข้อมูลในการ stake ว่ากับใครมันคุ้มค่ากว่าเอ๊ะจะไปดูการ burn การอะไรยังไง สามารถที่จะมาอยู่ที่ตรงนี้จบครบที่เดียวได้เนาะก็สามารถติดตามกระเป๋าเงินนะครับอัตราการ burn อะไรแบบนี้ผลตอบแทน validator ต่างๆ ได้หมดเลยนะ อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากเนาะก็เพิ่งเปิดตัวไปนะครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยนะ เดี๋ยวขอนำข่าวของคุณปู่วอร์เรนบัฟเฟตมาฝากเล็กๆน้อยๆนะ ตอนนี้วอร์เรนบัฟเฟตนะก็ได้ออกจาก Nubank นะครับที่เป็นพันธมิตรกับสกุลเงินดิจิตอลเนาะแล้วก็ทำกำไรได้ประมาณสัก 250 ล้านเนาะอันนี้ถือว่านะคุณปู่เขาก็มีการที่จะออกมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ถูกไหมครับอันนี้เขาออกมาแล้วนะ แล้วก็หลายๆคนก็เชียร์ให้คุณปู่เนี่ยมาลงทุนกับ Bitcoin แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เพราะคุณปู่เขาก็ไม่ได้เล่นทางนี้ถูกไหมครับทีนี้มาดูบราซิลมีเดียเนาะเขาก็ประกาศนะครับแผนที่จะซื้อ Bitcoin มูลค่านะครับ 1,000 ล้านดอลลาร์เนาะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับบราซิลก็มีเจ้าตัวเมดิซุสตัวนี้ถูกไหมครับที่นะได้มีการซื้อ BTC เข้ามานะก็ถือว่าเป็นบริษัทแห่งแรกเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือมีเจ้านั้นเข้ามาแล้วพอมีคนที่ 1 ก็มีคนที่ 2 ตามมานะต่อไปจะเป็นคนที่ 3 4 5 6 ตามมาเรื่อยๆก็ได้นะก็ขอให้เขาได้มีโอกาสได้ดำเนินต่อไปเนาะ Bitcoin สามารถที่จะโตได้นะแต่ว่าต้องใช้เวลาตอนนี้คนกำลังแห่แหนเข้ามาแล้วนะเพราะว่าทุกคนเริ่มที่จะเชื่อมั่นและก็เห็นถึงศักยภาพของตัว Bitcoin ถูกไหมครับยกตัวอย่างเช่นธนาคารกลางของรัสเซียก็ได้มีการออกมารายงานนะครับว่า Bitcoin เนี่ยกลายเป็นการลงทุนที่มีผลตอบแทนดีที่สุดเนี่ยของพวกเขาเนาะในปี 2025 ก็ถือว่าแม่นะครับคือก็เหมือนกับพี่ใหญ่ไมเคิลเซเลอร์เหมือนเมตาพาเน็ตเหมือนอื่นๆเนาะคือตอนนี้ Bitcoin มันทำผลงานได้แบบคือดีมากแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ถือยังไม่เข้ามาเนี่ยก็ถือว่าอาจที่จะยังไม่ได้เห็นผลงานเนาะแต่ว่าเมื่อวานดูครับจีนก็ตั้งเป้าที่จะเก็บ 5,000 ถูกไหมครับให้ได้ภายในตัว 3 ปีเนาะเมื่อกี้ก็ยังมีบราซิลนะครับเมื่อวานก็มีบราซิลอีกถูกไหมก็เริ่มทยอยมานะและแม้กระทั่งนะครับคุณไมโนแกรสเนี่ยเขาก็ได้เอามาพูดถึงในส่วนตัวเขาบอกว่าทองคำนะเป็นทรัพย์สินมูลค่า 22 ล้านล้านดอลลาร์เนาะและ Bitcoin เป็นทรัพย์สินมูลค่า 2 ล้านล้านดอลลาร์ก็บอกว่าตอนนี้ดูเหมือนว่านะครับ Bitcoin กำลังที่จะนะขึ้นไปถึงเมื่อเทียบถึงอัตราส่วนตรงนี้แล้วก็ลองเทียบบัญญัติยานดูนะครับถึงในส่วนตัว Bitcoin ที่มีอยู่แค่10 ล้านเขาบอกว่าราคาที่มันจะไปถึงเนี่ย130,000 ถึง 150,000นะครับรอบนี้ตอนนี้ก็มันอยู่ในช่วงของราคาที่มันเป็นไปได้นะคือมันเป็นไปได้แต่ว่ามีเจ้าอื่นเขาก้าวกันถึง 200,000 ถึง 500,000 ถูกไหมหรือว่าแม้แต่กระทั่งนะครับเราไปดูในส่วนของตัว Fidelity เนาะผู้จัดการทรัพย์สิน 5 ล้านล้านดอลลาร์อย่าง Fidelity เนี่ยเขาก็ออกมากล่าวว่า Bitcoin เนี่ยเราอาจจะได้เห็นนะมันเนี่ยขึ้นไปสู่จุดสูงสุดนะตลอดกาลอีกครั้งก่อนที่มันจะจบสิ้นสุดรอบนี้นะก็หลายๆคนก็คาดการไว้แบบนั้นเนื่องจากว่าถ้าเราไปดู MACD ในส่วนของตัว3 week นะครับแล้วก็1เดือนเนี่ยเช่นนะครับว่ามันกำลังขึ้นเนาะคือจังหวะนี้คือเป็นจังหวะที่แบบว่าแข็งมากเพราะว่าระดับ week ระดับเดือนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างใหญ่เนาะพอถ้าเกิดมันขึ้นได้เนี่ยแน่นอนครับจะให้ระดับสัปดาห์หรือระดับวันจะมีความแดงลงมาบ้างแต่ว่าภาพรวมโดยใหญ่เนี่ยคือโดยการซูมเอาออกมาเนี่ยยังคงไปได้อยู่สำหรับเจ้าตัว Bitcoin นะก็ถือว่าตอนนี้หลายๆคนก็เริ่มที่จะมีความมั่นใจเกิดขึ้นจากตัว Bitcoin ถูกไหมครับอย่างเช่นกองทุนความมั่นคงแห่งชาติของอาบูดาบีอย่างตัวเซนเทดอลนะครับก็ได้มีการเพิ่มการลงทุนของเจ้าตัว Bitcoin ETF ของ BlackRock เข้าไปถูกไหมก็ตอนนี้จะมีคนขายออกไปก็แล้วแต่นะครับแต่ก็ยังมีคนนะที่มีการซื้อเข้ามาเนาะแล้วก็มีการรายงานยื่นจากกลต.ว่าเฮ้ยตอนนี้ผมเนี่ยได้มีการซื้อ Bitcoin ETF เนี่ยเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีการซื้อล็อตแรกเนี่ยที่มีการถือไปเนี่ยก็ประมาณสัก8ล้านนะครับแล้วก็มีการซื้อเข้ามาเพิ่มเรื่อยๆตอนนี้เลยทำให้มันมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณสัก400ล้านเนาะแล้วก็มีการเพิ่มขึ้น จากปี 2024 ขึ้นมาเนี่ยก็ยังทยอยเก็บมาอยู่เรื่อยเพื่อนๆสามารถดูได้ตาม ในส่วนตัวสีชมพูนี้เลยนะอ่ะก็ถือว่านั่นแหละครับคือการเก็บเข้ามาของบริษัท แล้วก็กองทุนต่างๆ อย่างที่ BlackRock เคยกล่าวไว้นะว่าโอเคต่อให้นะ คือตอนนี้ถ้าเกิดว่ามีมหาเศรษฐีหรือว่าคนที่จะมาให้เขาแนะนำเฮ้ย BlackRock ช่วยแนะนำกองทุนที่ทำให้รวยได้หน่อยอะไรแบบนี้เหมือนผลงานของเขาปกติแหละคือให้คำแนะนำทางการเงินเขาบอกว่าเขาแค่แนะนำ Bitcoin ไปมันให้กับมหาเศรษฐีในอเมริกาแค่คนละหนึ่งอ่ะมันก็ไม่พอกันอยู่แล้วจึงเขาบอกว่าอนาคตเนี่ยมันจะช็อกมากราคามันจะแรงสุดๆแล้วเราจะรอให้มันช็อกตอนนั้นก็คงเทียบเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะก็ต้องจัดตั้งแต่เนิ่นๆถูกไหม แต่ก็หลายคนก็กำลังรอนะครับ ETF ตัวอื่นด้วยอย่างเช่นตัว XRP SOL ADA อะไรพวกนี้เนาะที่มีการปัดตกไปนะครับ ซึ่ง ADA ก็ไม่รอดเหมือนกันนะ แต่ว่าในฝั่งของตัวCardano ETF นะครับก็ได้มีการเปิดคือในส่วนตัว Polymarket เนาะที่มีโอกาสเขาบอกว่าเฮ้ยมีโอกาสประมาณสัก 55%นะครับที่นะมันจะมีการอนุมัติเนาะก็ไม่คิดว่าไม่น่าจะมีการอนุมัติ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันจะอนุมัติมันน่าที่จะมาแบบทั้งเข่งถูกไหมครับแต่เนี่ยก็ SOL ปัดไปแล้วนะครับXRP ปัดไปแล้วนะครับอื่นๆก็ปัดไปแล้ว Dogecoin Litecoin พวกนี้ก็เขาบอกว่านู่นนะครับรอไปอีกรอบหนึ่งคือ final สุดท้าย อันนี้อาจที่จะเหมือนกันเนาะแต่ว่ามันเป็นการในส่วนตัว Polymarket เนาะก็คือเป็นเหมือนกับการแทงถูกไหมครับก็คือแทงว่าได้หรือไม่ได้อะไรแบบนี้เนาะก็อยู่ที่ 55%เนาะที่เขาบอกว่าโอกาส มาแต่ว่าค่อนข้างที่จะต่ำเหมือนกับ 50-50 เลยก็แทบที่จะนะครับว่าน่าจะไปตามกันเนาะก็คือยัง เลื่อนออกไปก่อน แต่ที่มันแน่นอนเลยนะครับก็คือในส่วนของตัว Coinbase เนาะนะครับก็เตรียมที่จะนะ เข้าสู่นะครับดัชนี S&P 500 ก็ถือว่าปาดหน้านะครับ strategy นะเข้าไปเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการแบบก้าวครั้งยิ่งใหญ่เนาะซึ่งวันที่ 19 ก็คือวันจันทร์ถูกไหมก็ต้องมาดูครับว่าการที่เข้าวันนั้นพอดีเนี่ยมันจะทำให้ตลาดมีความแบบกระฉูดกระฉาดแบบโป้งป้างแบบเขียวๆฟินๆหรือเปล่าก็ต้องมาดูกันเพราะว่าถือว่าเป็นการนะครับตัดริบบิ้นเนาะที่ในส่วนตัว Coinbase สามารถเข้าไปอยู่ในส่วนตัว S&P 500 ได้ก็อาจจะทำให้ Bitcoin แล้วก็เหรียญคริปโตอื่นเนี่ยแบบติดกาวไปด้วยก็ได้นะ แล้วทำไมมันถึงสำคัญนะครับ เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเพราะว่า S&P 500 เนี่ยมันถือว่าเป็นมาตรการการวัดตัวสำคัญของตลาดหุ้นอเมริกาเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีการติดตามผลการดำเนินการของบริษัทจดทะเบียนขนาดใหญ่นะครับที่มีอยู่ประมาณ 500 แห่งรวมเข้าด้วยกันเนาะซึ่งมันก็ถือว่าเป็นการยอมรับและที่ใครรู้จักกันดีก็คือ S&P 500 ถ้าเกิดฝั่งไทยเนี่ยก็จะเป็นพวกเซ็ตอะไรพวกนี้ถูกไหมครับและนั่นก็คือว่าเป็นตัวการันตีว่าโอเคนะ Coinbase เข้ามาได้นะ นั่นแสดงว่า Coinbase ทำเกี่ยวกับอะไรทำเกี่ยวกับคริปโตถูกไหมคริปโตกาที่จะถูกมองเป็นแง่บวกมากขึ้นเพราะว่าคนเขาก็ยังมองคริปโตว่าเป็นการพนันอยู่ถูกไหมก็ต่อให้ราคามันสูงขนาดนี้มันก็ยังถูกมองว่าเฮ้ยมันเป็นการพนันนะมันคือฟองสบู่นะมันคือการหลอกลวงมันคือแชร์ลูกโซ่ก็ยังมีหลายๆคนที่เขาคิดแบบนั้นอยู่ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกถูกไหมแต่ว่าการที่มันเข้าไปได้แบบนี้มันจะทำให้มุมมองของคนเนี่ยเริ่มที่จะเปลี่ยนไปอะนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ